เลือดใหญ่หรือว่าเส้นเอ็นอันนี้ผมไม่แน่ใจครับพอโดนก็จี๊ดเลยครับงานนี้ กลั้นใจได้ก็ฉีกซะ แม่งเจ็บปวดจนหลอนเลยครับน้ำตาไหลเยิ้มเกือบหมดสติเหมือนกับว่าตอนนี้หั่นแขนตัวเองมาได้ครึ่งทางแล้วพยายามลุยต่อไปครับบอกตัวเองว่าอย่าหลับควักเนื้อตัวเองกรีดแขนจ้วงเอาด้านที่เป็นครีมจ้วงเนื้อตัวเองจนหลุดออกมาได้สำเร็จครับแม่งยืนอึ้งอยู่ประมาณ10วิยืนพักอยู่เกือบ1นาทีแล้วก็เอาถุงของตัวเองกับสัมภาระมาห้อยแขนตัวเองเอาไว้แล้วก็เดินกระเพกกระเพกออกมาครับใช้กล้องแบตเตอรี่ที่ใกล้หมดอายุถ่ายจุดเกิดเหตุเอาไว้หยิบเชือกและออกเดินทางเดินมาตามทางก็พบกับทางออกของก้นเขาครับและดีใจใหญ่เลยครับงานนี้เดินไปเดินมาเจอกับบ่อน้ำเน่าครับแต่ว่ามีจุดโรยตัวของนักท่องเที่ยวเก่าก็ใช้เชือกผูกตัวเองโรยตัวด้วยมือเดียวครับเพื่อโซยกับบ่อน้ำเน่าอย่างอร็ดอร่อย